มาดูวิธีการเจาะติดตั้งลูกปืนนะท่าน อันนี้ผมก็ใช้ลูกหมู เจาะให้มันเป็น รูแบบนี้ แล้วก็ใช้ ตู้เชื่อมนะตัดตรงนี้แล้วก็เอาที่เหลือเนี่ยยัดเข้าไปด้านใน นะแล้วเราจะ มาสาธิตการ ใส่น็อตนะท่านใส่ยังไงผมใช้น็อตยิงสังกะสีนะทุกท่าน ผมใช้น็อตในการยิงสังกะสีเนี่ยเพื่อเป็นตัว แบกรับน้ำหนักตรงนี้นะทุกท่านหรือว่าจะใช้ตะปู หรือว่าจะใช้น็อตเกลียวอะไรได้หมดเลยทุกท่านแต่ว่าผมมีน็อตยิงสังกะสีผมก็เลยเอาน็อต ยิง หลังคาเนี่ยมา ยิงจากฝั่งนี้ทะลุมาฝั่งนี้ นะครับแล้วที่มันปลายตัวนี้เดี๋ยวเราก็เอาลูกหมูมาตัดออกนะ วิธีการเจาะยังไงให้มันตรงนะทุกท่านเดี๋ยว ผมจะ สาธิตให้ดูนะ ก่อนอื่นเรา mark ก่อนนะท่าน เรา mark จุดตรงกลางก่อนประมาณนี้เนาะ มันจะได้เจาะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาได้ตรงกัน เสร็จแล้วเราก็มาเจาะ ใช้ลูกปืนนะท่าน เราก็เอาลูกปืนเนี่ยมาวัดดูว่ามัน ความสูงอะไรเงี้ยมันเท่ากันหรือยัง ทีนี้เราก็จะหยอดลูกปืน ใส่เข้าไป แบตหมดบ่ เหมือนแบตจะหมดนะท่าน เปลี่ยนแบตใหม่ก่อน เรียบร้อยทุกท่าน แค่นี้ก็หมุนได้แล้ว สังเกตดูว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนี่ยมันจะความสูงมันจะเท่ากัน สามารถหมุนให้ตัวได้แล้ว ฝั่งนี้ก็เหมือนกันสองฝั่ง แบบนี้มันดี ถ้าในอนาคตลูกปืนแตกก็สามารถถอดมาเปลี่ยนได้นะ เห็นไหมนี่ มันให้ตัวได้นะทุกท่านนะฮะ โอเค ใช้งานได้ ทุกท่าน ทีนี้เราก็จะมา การใช้น็อตแบบนี้นะก็จะดีนะท่านดีตรงที่มันสามารถ เปลี่ยนได้นะท่านเวลาลูกปืนมันแตกหรือว่าอะไรนะหรือว่าเราจะขันออกก็ขันได้ หาประแจเบอร์ 10ก็ขันได้เลย นะผมก็จะตัดส่วนเกินออกนะ เอามานี่หมดเลยประทาสี กันนี้ร่วงกับพึ่งแหละที่ว่าเห็นเอ็น ให้ซิวเอาอันนี้มาทาสีนะท่าน เอาบัวเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเก็บรอยสีตรงนี้นะท่าน ที่มันเลอะที่มันตัดเมื่อกี้ งานละเอียดพี่น้องเอ้ย รอยตัดนิดๆหน่อยๆเราก็ต้องซ่อมแซมทาสีเหมือนเดิม เดี๋ยวทีนี้ก็จะยิงแผ่นกลับคืนเหมือนเดิมนะครับท่าน โอเค สวยงาม